สมเป็นแฟชั่นนิสต้าชมพู่กับชุดเดรสตัวนี้ใครเห็นเป็นต้องหยุดมอง อีกหนึ่งซุปตาสาวชื่อดังมากฝีมืออย่าง ชมพู่อารยา เราจะเห็นผลงานของแม่อยู่เรื่อยๆ ทั้งในและต่างประเทศและแม่ชมนั้นขึ้นชื่อแฟชั่นนิสต้า บุกเบิกแฟชั่นหลายรูปแบบ และนับง่าเป็นคนเดียวที่แต่งตัวสไตล์ไหน ก็สวยเลิศปังและรอดไปหมด ล่าสุดแม่ชมได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอทจอมิดแมททีเรียลเกิร์ลมาในลุคชุดเดรสสีชมพู โดยลวดลายชุดตรงกลางเป็นลายรูปร่าง และแม่เอาสติกเกอร์แปะที่หน้าอก พร้อมแคปชั่นระบุว่า นทท กลุ่มหนึ่ง บอกเลยค่ะว่าลุคนี้สวยฉ่ำมงลงอีกแล้วใครเห็นเป็นต้องหยุดมองแน่นอน